สมเด็จพระนครินทราชาธิราช หรือสมเด็จพระอินทราชา หรือที่นิยมออกพระนามว่าเจ้านครอินทร์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด พระองค์มีเชื้อสายมาจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ เป็นพระราชนัดดาของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพะงั่ว แต่ในบางกระแสบอกว่าเป็นราชบุตร และพระองค์ยังทรงเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา เดิมพระองค์ได้เสวยราชสมบัติอยู่ณเมืองสุพรรณบุรี จนกระทั่งสมเด็จพระรามราชาธิราชทรงเกิดพิพาทกับเจ้าพระยามหาเสนาบดี เป็นเหตุให้เจ้าพระยามหาเสนาบดีหนีมาสวามิภักดิ์กับพระองค์ และกราบทูลว่าจะชิงราชสมบัติกรุงศรีอยุธยามาถวาย เมื่อสมเด็จพระอินทราชาเสด็จมาถึงกรุงศรีอยุธยา เจ้าพระยามหาเสนาบดีจึงเข้ายึดกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ แล้วจึงทูลเชิญสมเด็จพระอินทราชาขึ้นเสวยราชสมบัติขณะที่พระชนมายุได้ห้าสิบพรรษา แล้วโปรดให้สมเด็จพระเจ้ารามราชาไปครองเมืองปะท่าคูจามแทน ในรัชสมัยของสมเด็จพระอินทราชาถือเป็นช่วงที่อำนาจของกรุงศรีอยุธยาแผ่เข้าไปในสุโขทัยอย่างเข้มข้น ดังเหตุการณ์ที่พระองค์ได้หยุดการพิพาทเพื่อช่วงชิงราชสมบัติในกรุงสุโขทัย และรับเอาพระราชธิดาของเจ้ากรุงสุโขทัยณขณะนั้นกลับมาแต่งงานกับพระราชบุตรของพระองค์ที่กรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ ในรัชสมัยของพระองค์มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างชาติเป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับจีน เพราะเมื่อครั้งที่พระองค์ยังคงเป็นรัชทายาทอยู่ที่สุพรรณบุรี เจ้านครอินทร์เคยเสด็จไปเมืองหนานจิง ประเทศจีนถึงสองครั้ง ตรงกับรัชกาลจักรพรรดิหงอู่แห่งราชวงศ์หมิง และได้รับการยกย่องเป็นกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวที่เคยเสด็จไปถึงราชอาณาจักรจีน โดยจดหมายเหตุทางจีนจะออกพระนามว่าเจียวลกควนอิน ซึ่งมาจากพระนามเจ้านครอินทร์